ถูกหวยคือกินบวดสีกล้วยประหยัดแท้ถูกหวยตั้งหลายปานนั้นนะ <laughs>
เขาให้เท่าไหร่รู้บ่
เท่าไหร่
ให้น้องเขาปั้นออกมาให้แปดร้อยกว่าบาท
รวมหมด <laughs> เอ้า
บอกว่าอันที่ว่าหักกันนี่หกร้อยสี่สิบแล้วนะ
เออ
เรารวมเป็นเท่าไหร่อันแม่ได้นะทั้งตดทั้งเต็งนะ
เออ พันกว่าบาทละเนาะสิเอาจังใดล่ะ <giggles>
ได้ก็ได้กำไรแปดร้อยตี
เออก็หันแล้วหักทุนออกก็เหลือแปดร้อยก็พันกว่าบาทแล้วงั้นน่ะ พันสามกว่าๆ <giggles> อะ ก็พอได้อยู่เด้ล่ะโอ้กะทิก็มีกะทิฟรีกล้วยก็ฟรียังกินของฟรีเก็บไว้เป็นต้นทุนงวดหน้าต่อ <laughs> อ้าวว่ากันไป
กะทิได้ แต่ว่ากระหมกหน่อไม้ให้ก็กินสองกล่องแล้วล่ะ
เออเอาเมื่อวานนี้ค่อยหมกหน่อไม้แบบใส่กะทิบ่ใส่น้ำยานางอย่างว่าปิดท้ายปลาร้ามันเหลืออยู่ตูดขวดน้อยนึงเนาะมันเทเบิดแล้วโอ๊ยซ้ำสาวบ่ซิมก่อนเนาะก็ขึ้นเค็มแล้วเนาะเออแต่ก็แซ่บเยอะ <chuckles> ฮะ
แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บนะหลานเคยว่าแซ่บจังไหนอีมิวก็ว่าแซ่บนะยายทำมาขนาดยาดายังบอกว่าก่อนจะไปทวดเอาอีกสักครั้งนะก็
อืม อืมตื่นเช้ามานี่จะกิน
แม่กินบ่ได้
ข้าวกับหมกหน่อไม้ไข่ต้มก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็ได้แซ่บบอกว่าทวดเฮ็ดแซ่บข้อยยังมานั่งคิดอยู่ยามเฮ็ดกินเนาะนึกถึงข้อยนะเฮ็ดกินเมื่อวานเนี่ยข้อยเฮ็ดบ่เผ็ดเนาะเฮ็ดให้ลูกแล้วเราใส่พริกโดดเอาตอนนี้พริกสดมีคิดถึงแม่ว่ายามเฮ็ดให้ลูกกินน่ะเขาเฮ็ดรสชาติเขาแต่ว่าเติมพริกโดดให้ลูกข้อยว่าอยู่ยามลูกนะว่าแต่เผ็ดเผ็ดเผ็ดบ่ลดลงเออบ่คิดถึงผู้เฒ่าเอาแต่ปากเจ้าของว่านึกถึงแล้วก็อื้อหือข้อยละจุกใจ อืมยามคนเป็นแม่เฮ็ดให้ลูกนี่โอ๊ยตามใจตามปากลูกย้านลูกบ่เผ็ดย้านลูกเผ็ดแม่นบ่ล่ะก็ลดอืมเมื่อวานนี้ข้อยเฮ็ดแบบนี้แหละแบบเจ้าเฮ็ดให้ข้อยกินที่ข้อยไปลูกๆเต้ากินนำเจ้าได้นะเพราะเจ้าใส่พริกโดดแล้วก็แยกแม่นบ่ล่ะ เออยังว่าหัวใจนี่โอ๊ย
ขันถ้า
อืม
เฮาเฮาอยากหั่นพอเฮาคนของเฮาเสร็จแล้วเฮาก็ตักไว้ใส่จากหมกนึงจำพอแม่แล้วก็เพิ่มเคียงเคียงที่ว่าตำมันเคียงหอมเคียงกระเทียมเคียงตะไคร้กับไอ้ กระชายเข้าไปอีกแล้วพริกก็เอาใส่เข้าไปอีกหน่อยนึงอันนี้ก็คนให้เขาหมกให้เขาอันนี้ก็ส่วนเฮาก็เป็นส่วนเฮาคือต้องเฮ็ดถึงซั่น
เนี่ย
แล้วปานนั้นเขาก็ยังให้ใส่ลูกโดดอยู่คือเก่า
อืม บ่พูดถึงในหัวใจการเฮ็ดกับข้าว นะการเฮ็ดกับข้าวเรายังมีคนเฒ่าอยู่บ้านก็หนูไม่เผ็ดแล้วนะเออบ่เฮ็ดเผ็ดแล้วนะเอาปากเจ้าของอยู่มันเลี้ยงเลี้ยงผู้เฒ่าบ่ได้แล้วแบบเนี้ยว่ะก็มานึกถึงก็เฮ็ดกินเมื่อวานพยายามลูกนี่เอาใจเนี่ยอืม <chuckles> ว่าอันนี้
แล้ว อีมิวมันก็ว่าแซ่บได้อละถ้ากันมันบ่ตัวใหญ่อะนะบ่ตัวใหญ่เฮ็ดให้กิน
แซ่บเจ้าเฮ็ดแซ่บนัวเออโอ้ยนัวนะเฮ้ยเทสรสโจกๆอยู่ <laughs>
บ่ไปใส่โจ๊กปานนั้นออกมาหลายสองช้อนกาแฟ
ฝีมือ อุ่นน่ะเอ้ยบ้านนี้นี่ปลายซ้อนเท่านั้นเด้อ
โอ้ย คันนี้ก็ มีหลายแซ่บหลายเครื่องกระปุกกันนำมากินสามเวลาแรงนี่ก็
เอาคิดดูดิค่อยไปแป๊บเดียวน่ะค่อยไปจากอาทิตย์น่ะหมดสองกิโลก็เบิดบ่เห็นเนื้อมันเป็นกิโลพุ่นนะอันบรรดาแม่ครัวหัวป้ากันแต่ละคนเนี่ย
ยังลึก
<laughs>
บ้านยังแล้วน่ะใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
เออบ่ไหวเดี๋ยวคอแห้งทั้งวันนะนะเออเอาแต่กระสูตรของเขาละปล่อยเขาป้า
กินเข้าไปอย่างขอเห็น ปล่อยเขา